ครับผู้ชมไปดูอีกหนึ่งแนวทางในในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติด
ครับ
ซึ่งทางจังหวัดศรีสะเกษเองครับก็ได้มีการนำร่องสำหรับศูนย์ฟื้นฟูนะครับทักษะชีวิตแล้วก็เติมอาชีพให้กับผู้ผ่านการบำบัดรักษายาเสพติดนะครับคืนคนดีสู่ครอบครัวและก็สังคมครับ ทางด้านนายอนุพงศ์สุขสมนิตนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยท่านก็อย่างที่บอกไปว่ามีการเล็งเห็นในเรื่องของปัญหายาเสพติดเนี่ย
ครับ
หลายๆคนเข้าไปอยู่ในรั้วของยาเสพติดแล้ว
อืม
การออกมาเนี่ยควรจะได้รับโอกาส
ใช่
นะครับโอกาสนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
ครับ
สิ่งไหนที่จะทำให้กลุ่มคนเหล่านี้
อืม
นะครับกลับมาอยู่ในสังคมที่ดีขึ้นก็คือการมอบอาชีพให้กับเขา
อืมอืม
นั่นเองนะครับซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็รองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับปลัดจังหวัดฝ่ายปกครองสาธารณสุขตำรวจแล้วก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็ได้ร่วมกันติดตามการดำเนินงานศูนย์นำร่องฟื้นฟูทักษะชีวิตและก็เติมเต็มอาชีพให้ผ่านการบำบัดรักษายาเสพติดของอำเภอเมืองศรีสะเกษซึ่งได้จัดขึ้นนะครับภายในวัดป่าหนองม่วงนะครับตำบลหนองครกอำเภอเมืองศรีสะเกษโดยมีผู้ผ่านการบำบัดรักษาผู้ติดยาเสพติดจากโรงพยาบาลหรือศูนย์มินิธัญญารักษ์นะครับจำนวน สิบเอ็ด รายด้วยกันเข้ารับการฟื้นฟูก่อนที่จะคืนคนดีสู่ครอบครัวและก็สังคมซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านได้บอกว่าอำเภอเมืองศรีสะเกษเนี่ยได้จัดตั้งศูนย์นำร่องฟื้นฟูทักษะชีวิตและก็เติมเต็มอาชีพ ให้ผ่านการบำบัดรักษายาเสพติดเนี่ยเป็นแห่งแรกของจังหวัดศรีสะเกษซึ่งจังหวัดศรีสะเกษนะครับจะมีการขยายผลไปทุกอำเภอและก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการบำบัดรักษาและก็ฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดหรือว่าผู้ที่หลงผิดที่เป็นผู้ป่วยต้องได้รับโอกาสในการรักษาก่อนที่จะกลายเป็นผู้ป่วยจิตเวชนั่นเองซึ่งเบื้องต้นเองนะครับต้องเร่งรัดจัดตั้งศูนย์นำร่องฟื้นฟูทักษะชีวิตและก็เติมเต็มอาชีพให้ผ่านการบำบัดรักษายาเสพติดอีกไม่น้อยกว่า หก ศูนย์ก่อนจะขยายให้ครบทุกอำเภอนั่นเองครับ
ครับซึ่งผู้เข้ารับการบำบัดรักษาและฟื้นฟูก่อนคืนคนดีสู่ครอบครัวและสังคมนั้นนะครับ เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินการอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และมุ่งดูแลแก้ไขลูกหลานผู้หลงผู้ผู้หลงผิดนะครับติดยาเสพติดได้เข้ารับการรักษาบำบัดฟื้นฟู ผู้ปกครองนะครับถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ต้องเข้าใจและมีทัศนคติที่ถูกต้อง หากพบว่าลูกหลานติดยาเสพติดนะครับขอให้แจ้งฝ่ายปกครองและรีบนำตัวเข้ารับการรักษา การแก้ไขปัญหายาเสพติดต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกๆฝ่ายอย่างจริงจัง ปัญหายาเสพติดจึงจะลดลงและเบาบางในที่สุดนั่นเองครับ